ซอลลิงกรุ๊ปผู้ประกอบการธุรกิจซูเปอร์มาร์เก็ตรายใหญ่ที่สุดของเดนมาร์กเริ่มทำเครื่องหมายรูปดาวสีดำบนป้ายราคาของสินค้าจากแบรนด์ต่างๆของยุโรปที่วางจำหน่ายตามซูเปอร์มาร์เก็ตและไฮเปอร์มาร์เก็ตกว่า 650 แห่งทั่วประเทศนับตั้งแต่เมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าสามารถเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ได้ง่ายขึ้น
Well, people has been
มอร์เทน โมเบิร์ก
wanting to buy
รองประธานบริหารซอลลิงกรุ๊ป
goods, obviously with geopolitics going on at the moment.
ที่ดูแลธุรกิจ โฟ เท็กซ์ เชนซูเปอร์มาร์เก็ตของบริษัทให้เหตุผลว่าสถานการณ์ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ได้ส่งผลให้ลูกค้าหันมาเลือกซื้อผลิตภัณฑ์จากประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงกันมากขึ้น บริษัทจึงช่วยอำนวยความสะดวกลูกค้าด้วยการติดเครื่องหมายดังกล่าว
Well, people has been wanting to buy European goods, obviously with geopolitics going on at the moment. I guess you can guess yourself why. Basically, we want to sell products from all over the world, but of course, we at the same time want to help our customers as much as possible. And here, the specific ask from a lot of customers has been, we would like to buy European goods, and therefore we are now helping them with guiding them in the store with a black star.
ทั้งนี้ Salling Group ซึ่งเป็นเจ้าของเครือธุรกิจร้านค้าปลีกหลายแห่งรวมถึงเบลกาไฮเปอร์มาร์เก็ตรายใหญ่ โฟเท็กซ์และเนตโต้ร้านค้าปลีกแบบเน้นสินค้าราคาย่อมเยาและกลุ่มซูเปอร์มาร์เก็ตรายใหญ่ที่สุดของเดนมาร์กเมื่อวัดจากยอดขายยืนยันว่าจะไม่เปลี่ยนกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่วางจำหน่ายในร้านค้าและจะขายสินค้าประเภทเดิมต่อไปตามปกติ ด้านลูกค้าประจำอย่างฟาติฮาบูเจ
Grønland, der
มา
så har jeg sagt før alle andre, fordi jeg.
ชื่นชม ความคิดริเริ่ม นี้ โดยบอกว่าช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้นมากเช่นเดียวกับโมเกนส์เดดลิฟต์ลูกค้าของซูเปอร์ มาร์เก็ตอีกรายที่เปิดเผยว่า
En rigtig god idé den her situation, vi er i med udsigter,
เป็นแนวคิดที่ดีจริงๆเนื่องจากสถานการณ์ที่ยุโรปเผชิญอยู่
indleder handelskrig,
ขณะนี้
meget høje toldsatser og
หลังสหรัฐเริ่มทำสงครามการค้าและคำขู่ผนวกกรีนแลนด์จากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐก็ได้ทำให้ผู้บริโภคตอบสนองด้วยการหันมาเลือกสินค้าจากยุโรปให้มากที่สุด
livsvarige